เห็ด โอ้ย เห็ดจนหล่น บ่มีหม่องใส่แล้ว โอ้ยม่วนแฮงมื้อนี้ บ่มีหม่องใส่ เห็ดหล่น เห็ดหล่น สวยมากเลยค่ะ โอ้ย มัดยังไงเนี่ย เอาแค่ไหนได้แค่นั้น ไปปีนอีกแล้วพ่อเดี๋ยวก็เจ็บตีนอีก จ้า หนึ่งดอก ดอกตูม ดอกตูมจ้า ดอกตูม อ๋อ นี่ได้ห้าหกดอกล่ะ ดูสิ เห็ดเห่า นี่จ้า อีกหนึ่งดอก นี่ทีนี้เลาะหาแต่เห็ดโคนละบัดนี้ เชอะ ได้หลายละพี่น้อง หมู่นี่สามสี่ดอกห้าดอกพี่ต่อหนึ่งสองสามสี่ห้านู่นหายพุ่น งัดงัดงัด งัดจะงัด นี่พอกันตังเห็น ขอขออนุญาตงัดกันเด้อพี่น้องเลย เห็ดปลวกเห็ดปลวกเห็ดปลวก อีกหนึ่งดอก จ้า เห็ดปลวก ย่างมาอีกนิดนึง ย่างมาอีกนิดนึง สองดอก หนึ่งดอก สองดอกค่ะ นี่จ้า นี่หมานหมาน นี่จ้า สามดอกคุณได้พี่น้อง โมเมนสองดอก นี่ พุ่นน่ะ สี่ดอกพุ่น อุ้ยขาบักอวบหนึ่ง ดูที่ฝั่งนั้นมีปะ ฝั่งนั้นนะมีมั้งไหมเนี่ยเนี่ยฝั่งเนี้ย ฝั่งพี่ต่อเนี่ยแหละ โอ้ย ไม่มีแรงงัดหรอ
หลังหนูนวดเหรอ ตัวเล็กเหรอหลัง
อ้าว ห้าหกคุณ
เออหนูไม่เห็นนะ
หนูไม่เห็นหนูเห็นทีละดอก โอ้ย ดูดิ พ่อออกมางัดดูมีแรงอ่ะ โอ้พี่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  นี่มันยางพี่ นู่นนะ ไปไปงัด โอ้เนี่ยจ้านี่จ้า เนี่ยตัวอะไรไม่รู้กิน นี่อีกจ้านี่อีกจ้า พูนอีกจ้า นี่จ้าหนึ่ง สองสาม สี่ งัดก่อนงัด อุ้ยห้า อุ้ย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  ขอหาไปไม่หมดอ่ะ มันนี้ม้วนแห้ง หนึ่ง สอง สาม โอ้แม่น โอ้ขออนุญาตงัดกันเด้อ นี่จ้า นี่จ้า สาม โอ้ยโคนเบิ่มเลยพี่ต่อ สามดอกจ้าพี่น้อง ขออนุญาตงัดก่อนเด้อ นี่จ้า อีกหนึ่งดอก มวนแห้งเลย พี่ค่ะ เห็ดละโงก คุณค่ะ มาอีกนิดนึงก็พอ เห็ดละโงก หึ โอ้หมด หนึ่งดอก ได้แต่ดอกบาน ดอกบานก็กินตัวเนาะ สองดอกจ้า เต็มกระตาล่ะ กระตาหน่อย อันนี้อีกดอกหนึ่ง นี่อีกจ้า สองดอกพี่ สองดอก สองดอก เบิ่งก่อน มันเกิดอยู่ไสอีก มันลอยเกิดอีกบ่ งัดเห็ดโคนจ้า โอ้ย งัดกระบอกกิ่งเด้อ โอ้โห ได้แล้ว